องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าและขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นวันแรก วันนี้ที่ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ระหว่างการติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินงานจำนวน ยี่สิบเก้า โครงการจาก หนึ่งร้อยสิบสอง โครงการทั่วประเทศ ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง สี่ โครงการส่วนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในภาคตะวันออกเฉียงเหนือปัจจุบันมีจำนวน สามสิบ โครงการโดยอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง สอง โครงการและจะดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อีกจำนวน สี่ โครงการ ในการนี้องคมนตรีขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดการดำเนินโครงการให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อประโยชน์แก่ประชาชนในพื้นที่ จากนั้นองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการเขื่อนลำนางรองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมให้ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาขยายผลในด้านต่างๆเพื่อเป็นแนวทางในการยกระดับคุณภาพชีวิตแก่ประชาชนในพื้นที่ สำหรับโครงการเขื่อนลำนางรองอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นหนึ่งโครงการพัฒนาเพื่อความมั่นคงในบริเวณพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชดำริให้กรมชลประทานดำเนินการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำในลักษณะเป็นเขื่อนดินเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยในหน้าฝนและกักเก็บน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตรในช่วงหน้าแล้งให้กับราษฎรในพื้นที่ ห้า อำเภอของจังหวัดบุรีรัมย์ได้แก่อำเภอโนนดินแดงอำเภอละหานทรายอำเภอปะคำอำเภอนางรองและอำเภอเฉลิมพระเกียรติแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทั้งนี้เขื่อนลำนางรองสามารถจุน้ำได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านลูกบาศก์เมตรพร้อมกระจายส่งน้ำให้พื้นที่เพาะปลูกในช่วงหน้าฝนกว่า หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ไร่และในช่วงฤดูแล้งได้ เจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ ปัจจุบันเป็นแหล่งน้ำให้กับการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอโนนดินแดงและเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจสำหรับประชาชนในพื้นที่โดยได้รับการขนานนามว่าทะเลสาบแห่งอีสานใต้ และต่อมาองคมนตรีไปตรวจเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานโครงการฝายบ้านหนองเอียนแห่งที่สองอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามที่ราษฎรขอพระราชทานความช่วยเหลือซึ่งประสบความเดือดร้อนขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร ปัจจุบันกรมชลประทานรับสนองพระราชดำริและมีแผนจะดำเนินการก่อสร้างโครงการฝายบ้านหนองเอียนแห่งที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อแล้วเสร็จจะเป็นแหล่งน้ำให้แก่ประชาชนได้กว่า สองร้อยยี่สิบ ครัวเรือนพร้อมสนับสนุนพื้นที่ทำการเกษตรได้ประมาณ หนึ่งพัน ไร่
ประชาชนและคณะบุคคลเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังมีประชาชนจากจังหวัดต่างๆเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้อาทิประชาชนจากจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดตรังจังหวัดตราดจังหวัดตากและคณะบุคคลอาทิประธานมูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์และคณะ นายกสมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยพร้อมคณะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพร้อมคณะผู้บริหารปตท.ทั้งนี้ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลดังนั้นจึงเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาโดยจุดคัดกรองปิดเวลา สิบสามนาฬิกาเปิดให้เข้าชมพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา จบข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามดิฉันอัษฎาพรเขียวอ่อนสวัสดีค่ะ
ด้วยพระปณิธานที่ทรงมุ่งหวังให้ประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่ามีความมั่นคงปลอดภัยและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้เสด็จไปทรงเปิดโครงการกองทุนหทัยทิพย์ภายใต้มูลนิธิจุฬาภรณ์ซึ่งเป็นกองทุนในพระดำริ
การจัดตั้งกองทุนหทัยทิพย์ เป็นความตั้งใจ ของข้าพเจ้า
เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของกำลังพลและประชาชนตามแนวชายแดน จึงได้พระราชทานเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทเป็นทุนตั้งต้นในการขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรมต่างๆของกองทุนโดยมีภารกิจสำคัญและเร่งด่วนคือสนับสนุนการสร้างกำแพงชายแดนไทยกัมพูชา ขอเชิญร่วมสมทบทุนกับกองทุนหทัยทิพย์เพื่อความผาสุกร่มเย็นของประชาชนชาวไทย
ได้ที่ดินที่แล้งๆแห้งๆแต่น้ำเขาก็บอกกับฉันว่าเขาก็ทำกินไม่ได้อยู่ดีเขา นี่ที่อีสานเขา บุกรุกป่าสงวนไปห้าสิบไร่ แต่เขาบอกผลสุดท้ายทำกินได้แค่ห้าไร่ ฉันถามอ้าวทำไมล่ะเขาบอก ไม่รู้จะทำไงมันไม่มีน้ำ ก็ทำได้แค่ห้าไร่ ก็ตกลงว่าอธิบายให้เขาฟังว่ายิ่งบุกเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์บุกเข้าไปมากก็เรียกว่าเราตัด แหล่งน้ำของเราเองไม่จะไม่มีน้ำ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเห็นถึงความสำคัญของทรัพยากรป่าไม้โดยเฉพาะผืนป่าซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของลุ่มน้ำสำคัญของเขตพื้นที่ภาคเหนือ บางพื้นที่ถูกบุกรุกทำไร่เลื่อนลอยส่งผลให้สภาพป่าเสื่อมโทรมและไม่สามารถใช้ประโยชน์จากป่าได้ปัญหาการขาดแคลนน้ำก็ตามมา เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรบ้านห้วย